สวัสดีครับคุณผู้ชมทุกท่านวันนี้ผมมีรถตู้เข้าใหม่มาสองคันนะครับเป็นสีดำทั้งคู่นะครับคันหนึ่งเป็นดีเซลนะครับอีกคันหนึ่งเป็นเบนซินไฮบริดครับรถตู้สีดำเนี่ยเขาบอกกันว่าสามารถใช้ออกงานก็ได้นะครับใช้ทุกวันก็ได้รับส่งลูกก็ดีนะครับเป็นรถที่ดูดีแต่กระซิบบอกไว้ตรงนี้เลยนะครับรถสีดำดูแลสียากที่สุดนะครับพวกรอยขนแมวเนี่ยเห็นชัดมากๆนะครับอ่ามันเริ่มที่คันแรกก่อนละกันคันนี้นะครับ Toyota Vellfire รถปี สองพันสิบหก นะครับราคาออกห้างป้ายแดงก็สองล้านปลายๆสามล้านอะไรประมาณนี้นะครับวันนี้เป็นมือสองครับขายแค่ หนึ่งล้านหกแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะครับกับ Vellfire คันนี้นะครับ อ่าแล้วคันนี้บ้างดีกว่าคันนี้พีคสุดนะครับดราม่าเยอะมากๆก่อนหน้านี้นะครับก็คือเจ้า Toyota Majesty ตัวนี้เป็นตัว สองจุดแปด Premium ครับราคาออกห้างป้ายแดงคือ หนึ่งล้านแปดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทครับคุณผู้ชม และก็ตอนนั้นนะครับมีดราม่าเรื่อง สิบเอ็ด ที่นั่งนะครับมือสองแพงกว่าป้ายแดงนะครับก่อนหน้านี้จะเห็นกันเลยมือสองเนี่ยบวกขึ้นไปขั้นต่ำคือ สามแสน บาทนะครับอยู่สองล้านกว่าๆสองล้านอะไรประมาณนี้นะครับแต่ตอนนี้ผมบอกก่อนนะครับ ผมขายราคาไม่ถึงป้ายแดงนะครับตอนนี้นะครับแล้วก็คิดว่าอนาคตจะมี รุ่นใหม่เข้ามาแล้วเนาะแต่ราคาก็โดนอัพขึ้นไปพอสมควรนะเฉียดสามล้านเหมือนกันวันนี้ครับผมขายแค่ หนึ่งล้านเจ็ดแสนสามหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นกับ Majesty สีดำปี สองพันยี่สิบ จดทะเบียนปี สองพันยี่สิบเอ็ด คันนี้นะครับเดี๋ยวเรามาชมกันนะครับว่าคันไหนสภาพเป็นอย่างไรนะครับแล้วก็มีตำหนิอะไรบ้างดีกว่า เข้ามาดูตำหนิก่อนหลักๆคือการดูเรื่องของชุดสีนะครับอ่ะคันนี้ผมบอกก่อน เอ่อเลขไมล์ Vellfire คันนี้อยู่ที่ประมาณแสนเจ็ดนะครับ รถปี สองพันสิบหก แปด ปีนะครับก็ตกวิ่งมาปีละ สองหมื่น กว่ากิโลนะครับเป็นการใช้งานทั่วไปนะครับก็รถโตโยต้าอยู่แล้วเนาะไม่ต้องกังวลนะครับอ่ะมาดูตำหนิแน่นอนนะครับมีพวกตามเนี่ยสะเก็ดหินเนี่ยคราบแมลงเนี่ย มีเนาะรวมถึงรอยขนแมวเนี่ยเห็นปะตรงเนี้ยมีขีดหนึ่งนะครับ รอยขนแมวมีแน่นอนนะนี่เห็นปะรอยขนแมวเนี่ย เห็นปะ มีนะรอยขนแมวนะมี ที่กระจังหน้าตรงโครเมียมบ้างชุดโครเมียมก็มีนะครับสะเก็ดหินคราบแมลงมีนะ เออแล้วก็ตรงนี้กระจกมองข้างก็มี เพราะว่ามันต้านลมจากด้านหน้าเนาะ เวลาแมลงหรือหินเข้ามามันก็เข้ามาทางเนี้ยมันก็ต้องมีนะครับ แต่ว่าผมบอกอย่างนี้ก่อนไอ้พวกชุดสีอะไรพวกเนี้ย ตรงนี้ถ้าคุณลูกค้าซีเรียสนะเดี๋ยวเราทำการเก็บงานให้นะครับสบายใจได้เนาะโอเคทีนี้เรามาดูกันที่ตัวล้อดีกว่า ล้อลาย two-tone โรงงานเนาะอันเนี้ยไม่เคยเบียดอะไรมาเลยนะครับฝั่งนี้ดูไปก็เท่านั้นดูฝั่งนี้ดีกว่าชัดเจนกว่าเวลาดูให้ดูฝั่งที่อยู่ใกล้ชิดฟุตบาทกว่านะครับก็คือฝั่งนี้ นะครับ เห็นปะ ไม่เบียดเนาะล้อสวยนะทีนี้มาดูสภาพชุดสีอันใหญ่กันบ้างนะครับก็ไม่มีตำหนิที่เป็นแบบเฉี่ยวอะไรมาเลยนะสภาพสีสมบูรณ์มากๆนะครับ เห็นปะ ทั้งลำนะดูด้านหลังด้วยมา ดูด้านหลังตามมาต่อ โอเคนะ สภาพสีโดยรวมใช้ได้นะครับ แต่ด้านหลังก็จะไม่มีสะเก็ดหินนะครับ เพราะว่ามันไม่ได้ปะทะลมด้านหน้าเนาะ เพราะฉะนั้นด้านหลังก็จะไม่มีนะครับ โอเค ดูฝั่งนี้บ้าง ตากล้องอ้อมอ้อมไปหน่อยลูก โอเค ชุดสีด้านข้างนี้โอเคนะ ดูภาพรวมให้คุณผู้ชมดูภาพรวมนะครับ โอเคนะ ไม่มีตำหนิอะไรเลยนะครับ หลักๆก็จะเป็นเนี่ยครับ อะไรที่มันกระทบกับด้านหน้านะครับสะเก็ดหินเนี่ยก็จะมีตำหนิเนาะ เออ แล้วก็ไฟเนี่ยใส่เท่ากันสองข้างนะ ตัว Vellfire เนี่ยไฟเขาจะแบ่ง layer ชัดเจนกว่าตัว Alphard ให้เห็นเลยนะครับ โอเคนะคุณผู้ชมอ่ะทีนี้มาดูสภาพสีคัน Majesty กันบ้างนะครับ หลักๆเหมือนกันผมก็อยากให้ดูที่ด้านหน้านะครับ ด้านหน้าก็จะมีเนี่ยร่องรอยขนแมวเห็นปะ ชัดเจนเนาะรถสีดำนะ จะมีร่องรอยขนแมวอะไรพวกนี้เรื่องปกตินะครับ ผมบอกแล้วสีดำดูแลยากเชื่อยังเนี่ยสะเก็ดหินนะครับ เรื่องปกตินะครับ ตรงนี้ถ้าซีเรียสก็เดี๋ยวเราทำการเก็บงานให้นะฮะทีนี้เรามาดูกันที่เอ่อ ออปชันนะครับคันแรกกันก่อนดีกว่าเดี๋ยวผมขออนุญาตเปิดฝากระโปรงนะครับ ถ้าจอดข้างกันนะผมบอกเลยคันนี้เงียบกริบเลยนะครับ เพราะว่าบางทีก็เขาใช้ระบบ ไฮบริดในการทำงานนะครับ เครื่องยนต์ไม่ได้ทำงานตลอดเวลาเนาะอันนี้ก็จะช่วยเรื่องของการประหยัดน้ำมันได้ด้วยนะครับ มาดูกันครับ คันนี้เครื่องยนต์อยู่ข้างในนะครับ เป็นเครื่องยนต์เบนซินนะครับ สองพันห้าร้อย ซีซี นะครับทำงานร่วมกับมอเตอร์ไฟฟ้าให้กำลังสูงถึง หนึ่งร้อยแปดสิบสอง แรงม้า แรงบิด สองร้อยสามสิบห้า นิวตันเมตรนะครับ อัตราบริโภคน้ำมันอยู่ที่ประมาณ สิบเอ็ดจุดหก ถึง สิบสองจุดสี่ กิโลเมตรต่อลิตร มาพร้อมกับเกียร์ เจ็ด Super ซี วี ที ไอ นะครับ และเวลาดูรถมือสองนะครับ ผมย้ำเสมอนะ สิ่งสำคัญคือเรื่องของโครงสร้างนะครับ อ่า Vellfire ต้องดูอะไรบ้างนะ Vellfire ดูหนึ่งครับ Vellfire กับ Alphard จะมีนี่ครับ โตโยต้าคมๆอย่างนี้ ตัว O เห็นไหมเหมือนกันตัว T เหมือนกัน ทุกอย่างต้องห้ามบิดเบี้ยวนะครับน็อตฝากระโปรงต่อครับ ถ้ามีอะไรเคยไปไขเขานะครับ หัวน็อตจะไม่เรียบไม่เนียน สีจะไม่เสมออย่างนี้นะครับ อันนี้คือเดิมๆนะครับ เช่นเดียวกันกับแผงข้าง นะครับอาร์คนี่เห็นไหมตรงนี้ชัดเลยนะอาร์คที่เป็น หลุมลงไปเนี่ยนะครับ ต้องไม่ผิดทรงนะครับ โอเคครับคุณผู้ชมอ่าดูฝั่งนู้นต่อบ้างนะฮะ เหมือนกันนะครับ เหมือนกันนะครับน็อต นะครับ ดูอาร์คนะครับโอเคนะ ดูน็อตฝากระโปรงนะครับ โอเค แล้วก็เนื่องจากคันนี้เป็นรถนำเข้านะครับนี่ label ก็จะเป็นภาษาญี่ปุ่นนะครับ แต่สิ่งที่เราต้องดูก็คือนี่ครับ ด้านหน้านะครับน็อตด้านหน้าต่างๆรูต่างๆ ต้องไม่มีการบิดเบี้ยวนะครับ อย่างนี้โอเคโครงสร้างเดิมๆนะครับ และสำคัญที่สุดคือถ้ามาออกรถกับผมนะครับ ผมก็รับประกันเรื่องไม่มีชนหนัก ไม่มีพลิกคว่ำไม่มีไฟไหม้ไม่มีจมน้ำนะ ระบุในสัญญาซื้อขายด้วยครับ รับซื้อคืน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ โอเคครับ โคมไฟหน้าใส่เท่ากันทั้งสองฝั่งนะ คันนี้ก็มีไฟตัดหมอกแล้วก็เซ็นเซอร์ให้มาด้วย แล้วก็โลโก้ตัวนี้อ่ะที่ เป็น Toyota แต่ไม่เป็น Toyota เคยสังเกตไหมเหมือนเขาจะได้ชื่อมาจากหมู่ดาวอัลฟาใช่ป่ะ นะก็เป็นการบ่งบอกว่าเป็นอะไรนะ พลังงานจากดวงดาวเหรอเป็นรถที่มีอะไรนะ พลังงานอะไรสักอย่างนะครับแต่ผมรู้ว่ามันเป็นชื่อของหมู่ดาวนะครับเดี๋ยวผมไปหาข้อมูลดีๆมาให้อีกครั้งหนึ่งแล้วกัน โอเคนะครับล่ะแล้วก็จุดเด่นนะครับอ่ะทั้งสองคันเลยก็คือเรื่องของหนึ่งครับ ประตูเขาเป็นสไลด์ทั้งสองฝั่งนะครับสองคันเลยนะครับนี่ ประตูสไลด์ไฟฟ้านะครับทั้งสองคันเลยนะครับด้ามจับประตูก็เป็น keyless ด้วยนะครับแล้วก็มีระบบ safety เนาะสมมุติมีเด็กขึ้นรถนะแล้วก็มีเด็กกำลังขึ้นรถแล้วประตูกำลังปิดนะครับนี่นะครับ มาชนเด็กนะครับมันชนนิดเดียวนะครับระบบจะ save กลับไปนะครับ อันนี้ก็ถูกต้องนะครับแล้วก็ประตูนี้สามารถ กดปิดระบบไฟฟ้าได้ด้วยนะครับผมให้ดูนะครับก็คืออยู่นี้ ปุ่มนี้เลย power door off นะครับ โอเคนะสภาพปุ่มนี่ผมให้ดูก่อน ไม่มีลอกนะครับกระจกออโต้ทุกบานนะพวงมาลัยสวยๆเนาะ multifunction มีนี่ cruise control เนาะ เนี่ย เห็นปะมี cruise control ปุ่มเนี่ยดูปุ่มปุ่มไม่มีลอกเลยไมล์แสนเจ็ดนะครับ โอเคนะอ่ะตากล้อง ไปดูมาจากฝั่งโน้นอ่ะเดี๋ยวพี่จะให้ดูภายในรถละนะครับ ภายในรถนะครับอ่านี่ก็มีหน้าจอเนาะแสดงผลกล้องด้วยนะครับ นะระบบแอร์นะครับเป็น auto dual zone แล้วก็นี่มีระบบ nanoe เนาะระบบฟอกอากาศภายในรถยนต์พร้อมนะครับ นี่นะครับเกียร์หัวเกียร์ไม่มีช้ำเลยนะสวยๆนี่เบรกมือไฟฟ้าเบรกโฮนะครับ สภาพสวยนี่ผมชอบอันนี้ที่สุดของรถคันนี้ก็คือตัวเนี้ยมันเปิดได้จากสองฝั่งนะครับ ดีไซน์มาดีมากเลยนะแล้วก็ตัวเบาะเนี่ยไม่มีช้ำเลยนะครับเบาะสภาพสวยคอนโซลสวยๆนะครับ ดูไปลื่นๆเลยนะฮะ เห็นไหมครับ โอเคนะครับอ่ะไปดูจุด peak นี่ ปุ่มเปิดประตูสไลด์ไฟฟ้าทั้งสองฝั่งนะ เนี่ยเปิดแล้วเปิดให้ตากล้องผมเลยเห็นไหม พอเปิดแล้วนี่ก็ดูเบาะหลังกันต่อนะครับ เบาะหลังก็สภาพสวยงามมากๆนะครับ เห็นไหมครับ นั่งสบายๆเลยเนาะอันนี้เป็นเบาะหนังนะครับคุณผู้ชมแล้วก็คันนี้ก็จะมีเนี่ย ambient light เนาะผมให้ดู เห็นปะ เปลี่ยนสีได้เนาะ โอเคแล้วก็ปุ่มปรับแอร์อยู่บริเวณนี้นะครับ ด้านหลังก็มีปุ่มปรับแอร์แล้วก็นี่นะครับคันนี้ก็อย่างที่บอกนะมี nanoe เนาะอากาศสดชื่นนะภายในรถหน้าจอมีมาให้นะครับจอใหญ่ๆด้วยนะเดินทางไกลเนี่ยน้องๆหนูๆดูการ์ตูนไปด้วยสบายใจนะครับ โอเคอ่ะปิดไปนะครับอ่ะนี่ เห็นหลังคาไหมหลังคาแก้วก็มีครับ ไปดูท้ายรถกันดีกว่า ท้ายรถก็จะประมาณนี้นะครับ คือก็ไม่ได้มีความสูงอะไรมากนะครับ เพราะฉะนั้นเวลาขับยูเทิร์นใต้สะพานนะครับ หรือว่าเข้าห้างก็ ง่ายๆนะครับ ไม่ต้องกลัวอะไรมาก เพราะว่าเผลอๆรถเราเนี่ยอาจจะเตี้ยกว่ากระบะแครี่บอยอีกนะ ใช่ไหมก็เป็นไปได้นะครับ ก็เลยเป็นที่นิยมเนาะไปไหนมาไหนก็ได้จอดในห้างก็ได้นะครับ ด้านท้ายก็เนี่ยไฟท้าย แอล อี ดี นะครับ Vellfire เซนเซอร์นะครับ มีกล้องมองหลังมาพร้อมนะครับอ่าแล้วก็รถนำเข้าสังเกตง่ายๆนะครับ ก็จะมีสติ๊กเกอร์นี่นะ อยู่นี่นี่โลโก้ อี โฟร์ Hybrid Synergy Drive นะครับ มาเปิดฝาท้ายเลยนะครับ โอเค ด้านหลังก็จะมีเบาะโดยสารเนาะนี่นะครับ ก็ด้านหลัง สาม สอง สอง นะครับ ก็เป็นรถเจ็ดที่นั่งนะครับ แล้วก็เจ้าของเดิมเขาปูพรมตัวนี้มาทั้งคันนะ แต่ผมอยากจะให้ดูนะครับว่านี่สภาพพรมแท้ๆของเขา ก็คือสภาพเขาสวยมากนะครับ เบาะตัวนี้ก็สามารถปรับพับขึ้นด้านข้างได้นะ แล้วก็เข้ามาดูโครงสร้างดีกว่าครับ น็อตฝาท้ายนะครับ เหมือนกันดูเหมือนด้านหน้านะว่ามีรอยไขหรือเปล่า อย่างนี้ไม่มีโอเคผ่านได้นะครับ อ่าโอเคนี่ก็ไม่มีนะโลโก้นี่เห็นไหมตัวหนังสือ R คมๆนะ โอเคนะครับ ปิดเลยนะครับ ไปทีนี้เราไปดูเจ้า Majesty กันบ้างดีกว่านะครับ เดี๋ยวผมขออนุญาตนะฮะ เปิดฝากระโปรงก่อน ถ้าเปิดฝากระโปรงขึ้นมาคุณผู้ชมอาจจะคุ้นหน้าคุ้นตากันเป็นอย่างดีนะครับ โอเค ดูด้านหน้าก่อนนี่ไฟ daylight เขาจะสวยงามอย่างนี้เลยนะ ไฟตัดหมอกเซ็นเซอร์ แล้วก็คันนี้จุดเด่นนะครับ นี่เลย เขาให้กล้องรอบคันมานะครับ นี่ มีรอบคันนะ กระจกมองข้างก็มีนะครับ ผมเปิดขึ้นมาก่อนเลยดีกว่า อ่าดูห้องเครื่องกัน ก็คืออย่างนี้ครับ สมัยก่อนจะหารถตู้ที่เป็นเครื่องดีเซลอ่ะ มันจะไม่ได้เป็นประมาณนี้ก็คือ ไม่ได้นั่งอยู่หลังตัวล้อ แต่ก่อนจะเป็นยังไงครับเวนจูรี่กับคอมพิวเตอร์ตัวเก่าเป็นไง นั่งอยู่บนล้อใช่ป่ะ ก็อาจจะขับยากอันนี้นั่งอยู่หลังล้อพูดง่ายๆรถตู้หรูๆเนี่ยขับกันอย่างนี้นะครับ ขับง่ายขับสบายมากๆนะครับ แล้วมาดูเครื่องยนต์กัน อันนี้หน้าตาคุ้นเคยกันเป็นอย่างดีนะครับ เครื่องยนต์รหัส จี ดี นะ เครื่องยนต์ดีเซล สองพันแปดร้อย ซีซี นะครับ ให้กำลังสูงถึง หนึ่งร้อยหกสิบสาม แรงม้าแรงบิด สี่ร้อยยี่สิบ นิวตันเมตรนะครับ และเหมือนเดิมนะครับ เวลาดูรถนะครับ อย่าลืมดูโครงสร้างนะครับ เริ่มที่น็อตฝากระโปรง ไม่มีแกะคันไขแผงข้างนะครับ ดูเลย เห็นปะ นี่ Mark L เห็นปะตัวหนังสือ L คมๆนะครับ สวยๆ อ่ะ ต่อต่อต่อ สวยๆ เลยนะครับ R คมๆ น็อตแผงข้าง น็อตฝากระโปรง นะครับ เห็นไหมครับ สวยๆ เลยเนาะ เออด้านหน้าฝากระโปรงนะครับเลเวลมอกดูต้องไม่มีการบิดเบี้ยวนะครับ โอเคนะ โครงสร้างสวยเลยนะครับผมบอกเลยนะ โอเคนะครับก็เป็นเครื่องวางหน้าเป็นหลักนะครับ อาถัดมานะครับอ่ะมาดูสภาพต่อ นี่กระจกเขาจะเป็นโครเมียมเนาะแล้วก็ใต้กระจกเขาจะมีกล้องนะที่ผมบอกกล้องสามร้อยหกสิบองศานะครับ อ่ามาดูสภาพปุ่มทางด้านนี้กันบ้าง เนี่ยปุ่มกระจกเขาจะอยู่ตรงนี้ครับ นะครับ ก็ไม่มีลอกเลยนะอ่าเบาะเนี่ยไม่ช้ำเลยนะครับสวยๆเลยนะเบาะหนังนะครับ เหมือนกันประตูสไลด์ไฟฟ้าทั้งสองฝั่งเหมือนกัน ซึ่งประตูสไลด์ไฟฟ้าทั้งสองฝั่งนะครับสามารถเปิดปิดได้ด้วยสองปุ่มนี้นะครับอันนี้ทางซ้ายนะครับอันนี้คือทางขวานะครับอ่ะทีนี้มาดูระบบความปลอดภัยของประตูเขาบ้างนะครับเมื่อมีเด็กกำลังขึ้นรถนะครับและประตูกำลังปิดนะครับนี่นะครับ เห็นไหมครับชนปุ๊บกลับเลยนะคุณผู้ชมนี่ก็เป็นความ safety ที่ Toyota ให้เรามานะครับ โอเคครับตากล้องอ้อมไปฝั่งนู้นหน่อยลูก อ่ะสภาพภายในสวยนะเพดานไม่มีเจิมนี่พลาสติกม่านบังแดดยังไม่แกะเลยนะครับ นี่หน้าจอของเขาเนาะ เยี่ยมไปเลยนะแสดงผลกล้องรอบคันด้วยนะครับคันนี้นะครับเห็นไหมครับแอร์นะครับนี่เห็นปะ มีระบบ auto ด้วยอันนี้ปุ่มควบคุมแอร์หลังนะครับมี nanoe เหมือนกันนะก็คือระบบฟอกอากาศภายในรถยนต์และคันนี้นี่มีกล้องบันทึกภาพหน้ารถให้มาด้วย นะครับ พวงมาลัย multifunction นะครับ cruise control อยู่บนพวงมาลัยเนาะ แต่ว่าปุ่มเปิดปิดประตูอ่ะจะอยู่ทางด้านนี้นะครับจะไม่ได้อยู่ด้านบนนะ อ่ามาดูด้านหลังหน่อยด้านหลังพรีเมียมกว่า เบาะด้านหลังเนี่ยคุณดูความพรีเมียมนะครับพรีเมียมสุดๆแล้วมันไม่ใช่แค่นั้นนะครับคือ Majesty เนี่ยเขาให้เป็นเบาะนวดนะด้านหน้าทั้งสองฝั่งจะมีเบาะนวดเห็นปุ่มตรงนี้ไหม นี่คือปุ่มนวดนะครับของทั้งสองฝั่งเลยนะเป็นมีปุ่มเปิดไฟฟ้าด้วยนะ ตัวเบาะล็อก ISOFIX ได้นะครับแล้วก็ปกติอ่ะ Majesty อ่ะคุณมองเข้าไปให้ดูเบาะ ผมจะบอกว่าปกติอ่ะเบาะแถวหลังสุดอ่ะเขาไม่ใช้กัน นะครับมีไว้ให้กลายเป็นสิบเอ็ดที่นั่งแต่เขาไม่ใช้กันเขาใช้สองเบาะสี่ตัวเนี่ยเป็นหลักนะครับอ่าลืมเลยลืมได้ไงเนี่ย เก้าอี้ดราม่าเห็นเก้าอี้ดราม่ายัง นี่คือเก้าอี้ดราม่านะครับตอนนั้นที่เขาเถียงกันว่ารถสิบเอ็ดที่นั่งเพราะว่ารถสิบเอ็ดที่นั่งมันจะมีเรื่องของภาษีที่มันจะได้แบบการลดหย่อนอะไรใช่ป่ะแล้วเขาเถียงกันว่าไอ้เบาะตัวนี้ที่ทำให้มันครบสิบเอ็ดอ่ะมันนั่งไม่ได้จริงนะครับซึ่งตอนนั้นโตโยต้าก็แพ้ไปนะครับก็ เลยนำเข้ามาขายได้ในหนึ่งปีนะครับแล้วก็ยกเลิกนำเข้ามาขายอีกนะครับใครได้ไปตอนนั้นก็คือโชคดีเพราะว่ามือสองแพงกว่าป้ายแดงอย่างที่ผมได้แจ้งไปเลยเนาะ โอเคนะอ่ะต่อครับด้านหลังก็ให้ดูไปแล้วเนาะอ่ะปิดประตูไปดูท้ายรถกันบ้างนะครับ ท้ายรถครับโหดูใหญ่หรูหราโอ่อ่ามากๆนะครับไฟท้ายสวยไหมครับเป็น แอล อี ดี นะครับคุณผู้ชม มีกล้องเนาะมีเซ็นเซอร์เนาะแล้วก็เปิดขึ้นมาครับ อันนี้คือไอ้ที่ผมบอก ปกติเขาไม่ใช้กันหรอกเขาพับขึ้นด้านข้างนะครับ ก็พับไม่ยากนะครับเนี่ย ก็ปกติไม่ค่อยมีใครโดยสารเนาะอ่ะแล้วก็มาดูโครงสร้างกันดีกว่า นี่ครับ สวยๆเลยอีกฝั่งหนึ่งด้วย สวยๆเลยนะครับ โอเคแล้วก็นี่ถ้าคุณอยู่ภายในรถเนาะคือเบาะพับขึ้นด้านข้างทั้งสองฝั่งใช่ไหมแล้วปูเป็นที่นอนนะแล้วอยากลงท้ายรถ มีตัวเปิดท้ายรถให้ด้วยนะครับ ไปไปดูหน้ารถกันต่อนะสรุปให้คุณผู้ชมฟังกันหน่อยดีกว่า เป็นไงกันบ้างครับกับรถตู้ใช้คำว่ารถตู้หรูแล้วกันนะทั้งสองคันนะครับอาย้ำอีกทีครับคันนี้ Toyota Vellfire สองจุดห้า Hybrid X รถปี สองพันสิบหก นะครับ วันนี้ขาย หนึ่งล้านหกแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทแล้วกันนะครับอ่ะคันที่สองนะครับ คันนี้ Toyota Majesty สองจุดแปด Premium รถปี สองพันยี่สิบ จดทะเบียนปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับวันนี้ขาย หนึ่งล้านเจ็ดแสนสามหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะครับรถตู้สองคันนี้ก็ถือว่าเป็นรถตู้ที่ใช้ดีแหละนะครับยอดนิยมยอดนิยมจริงๆนะครับก็อยู่ที่ความชอบนะถ้าชอบแบบเที่ยวได้ทุกที่ก็คันนี้เนาะแล้วก็น้ำมันดีเซลเนี่ยปกติเขาชอบพยุงราคาน้ำมันกันอยู่แล้วนะครับเพราะฉะนั้นคุณจะเติมน้ำมันราคาแบบสบายๆนะครับส่วนคันนี้นะครับพอเป็นไฮบริดก็มีข้อดีคือบางทีจอดรอลูกเรียนพิเศษใช่ไหมคุณก็สตาร์ทรถทิ้งไว้แล้วก็นั่งรอในรถเขาไม่ได้ใช้เครื่องยนต์ตลอดมีสลับเป็นไฟฟ้าบ้างบางทีนะครับก็ช่วยประหยัดน้ำมันมากๆนะครับและถ้าใครสนใจทดลองขับทั้งสองคันก็ติดต่อมาได้เลยนะครับวิสารออโต้คาร์สาขา กาญจนาภิเษกนะครับเดี๋ยววันนี้เดี๋ยวผมขออนุญาตลาไปก่อนแล้วกันครับคุณผู้ชมแล้ววันนี้คุณอยู่กับผมปาร์ควิสารออโต้คาร์ครับ สวัสดีครับ